คุณอังกฤษเข้าแล้วใช่ไหมครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ และท่านผู้ฟังทางบ้านครับผู้ฟังทางวิทยุแห่งประเทศไทย FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์และสวท Ubon Ratchathani แฟนเพจและทางอุบลคอนเน็กครับ ขอนำท่านกลับเข้ามาสู่เวทีโครงการเวทีสาธารณะ หรือ การบริหารจัดการกับภัยพิบัติอุทกภัยของชาวอุบลราชธานีปีที่ 1 ภาพสะท้อนผลกระทบจากชาวอุบลราชธานีครับวันนี้เป็นการจัดเวที พบปะ พี่น้องชาวอุบลครั้งที่ 3 ภาควิชาการนะครับ หลังจากที่เราจัดมา2เวทีคือวันที่ 30 กรกฎาคมครั้งที่ 1 นะครับครั้งที่ 2 วันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาและครั้งสุดท้ายวันนี้ นะครับวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ซึ่งจัดโดยศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้า จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีตรงนี้ครับ เพื่อรับฟัง เสียงพี่น้องประชาชนนะครับเป็นการจัดปีแรกนะครับเราจะจัดอีก2 ปีนี้ได้ฟังปัญหาซะก่อนนะครับเราฟังมา2ครั้งได้อะไรเยอะเลยนะครับถือว่าครบถ้วนและน่าจะเป็นเวทีเดียวเวที แรกนะครับที่เปิดเวทีหลังจากน้ำท่วมครบรอบ1 ปีเต็มเมื่อเดือนปลายเดือนสิงหาปีกลาย นะครับหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยนะครับอุบล เราเป็นเมืองที่ น่ารักเป็นเมืองธรรมะครับเราไม่ค่อยคุยกันเรื่องผลกระทบเราจะรอให้มันท่วมอีกครั้งหนึ่งครับหรือยังไงนะครับ หลังจากท่วมเมื่อปี 21 ข้างล่างนะครับบนเวทีเป็นการสรุปรับฟังจากเมื่อเช้าแต่จะให้ท่านนั่งฟังก่อนชั่วโมงหนึ่ง จะให้คนข้างล่างได้พูดต่อนะครับขอแนะนำบนเวทีครับผู้ ที่จะมาร่วมสรุป พูดคุยหลังจากฟังพี่น้อง แล้วนะครับท่านแรกเป็นเลขาธิการมูลนิธิพิทักษ์ธรรมชาติเพื่อชีวิต หรือเนเจอร์แคร์นะครับทำงานเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยนวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนภาคอีสานขอแนะนำคุณมัสยาคำแหงครับบนเวทีครับ ท่านที่สองเป็นนักวิชาการ มาจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัย Ubon Ratchathani ครับ
เราจะมีสองส่วน
ท่านทำวิจัยเรื่องน้ำเรื่องไทยบ้านมาเยอะแยะนะครับ จบการศึกษาสังคมวิทยาระดับปริญญาเอกมหาวิทยาลัยมิสซูรีโคลัมเบีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำงานวิจัยด้านการจัดการน้ำในอีสานและลุ่มน้ำโขง และการวิจัยชายแดน ขณะนี้กำลังทำวิจัยเรื่องการจัดการภัยพิบัติแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับทุนจากสสส น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับปี 2563 ในพื้นที่ชุมชนเมือง และวารินชำราบเพื่อหารูปแบบการจัดการภัยพิบัติและประเมินความต้องการ ภัยพิบัติตามกรอบเซนได เพื่อสร้างชุมชนต้นแบบในอนาคตขอแนะนำรองศาสตราจารย์ดร.กนกวรรณมโนรมครับ นะครับ เซนไดน่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะอาจารย์เนาะ อีกท่านหนึ่งครับเป็นสื่อมวลชนแนะนำไปแล้วเมื่อเช้าและเป็นผู้ดำเนินรายการ ในช่วงเช้าครับ ท่านเป็นโอ้ท่านเยอะเลยเนาะ ขออนุญาตแนะนำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเผื่อเมื่อเช้าท่านไม่มีคนฟังเนาะอาจารย์นพร ยาวหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เป็นคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือคสช.เขต 10รองประธานคณะกรรมการ เขตสุขภาพเพื่อประชาชนกขป.เขต 10คณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพเขตท้องถิ่นอปสค.เขต 10คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีกสจ.และก็เป็นประธาน มูลนิธิสื่อสร้างสุข กรรมการสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีจัดรายการวิทยุทาง Headline Channel นะครับ Clean Radio 92.5 เมกะเฮิรตซ์ขอแนะนำอาจารย์นพพรหรือนพภาพันเพ็งครับ จะเป็นผู้ตัวแทนสื่อมวลชน และอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นกรรมการศูนย์พัฒนาการเมือง ภาคพลเมืองของพระปกเกล้าอุบลราชธานีอดีตรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิตรกรโพงามครับ โดยท่าน ดร.จิตรกรจะเป็นผู้ชวนคุยแต่ตอนนี้ให้ท่านฟังซะก่อน1 ชั่วโมง ชั่วโมงหลังจะตัดเข้าสู่บนเวทีนะครับเผื่อท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมกับพี่น้องครับ ขอกลับมาด้านล่างครับเมื่อเช้าเราได้รับฟังอย่างดียิ่งเลยน่ารักมากครับเราไม่ได้ไปพาดพิงเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับน้ำเท่าไหร่นะครับเราจะพูดถึงเมืองอุบลได้รับผลกระทบยังไงเราจะก้าวไปยังไงในอนาคตหาทางออกร่วมกันเพราะปีกายเมืองอุบลไม่มีจังหวัดไหนดังเท่าจังหวัดเราที่ เสนอข่าวน้ำท่วม ตลอดเดือน2 เดือนเลยนะครับ ที่สำคัญคือไทย PBS ได้ทำข่าวของเรานะครับวันนี้ท่านก็มาปักหลักอยู่กับเราครับปรบมือให้ไทย PBS นะครับอยู่ด้านหลังครับ กับทีมงานครับเห็นว่า4 โมงเย็นจะมีข่าวสกู๊ปข่าวทางไทย PBS เรื่องนี้ให้เรานะครับ มีท่านที่เข้าชื่อว่าอยากแสดงความเห็นเพิ่มเติมหลังจากฟังเมื่อเช้ามาแล้วนะครับท่านแรกครับเป็นนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับรองศาสตราจารย์สมหมาย ชินนาคทราบว่าท่านก็ทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ไทย PBS เคยสัมภาษณ์อยู่ผมเคยดูใน YouTube อยู่เชิญครับเชิญด้านหน้าครับท่านจะแนะนำอะไรพี่น้องไม่เกิน10 นาทีกติกาเดียวกับอาจารย์นพรเมื่อเช้าครับนะครับเชิญเลยครับมาทางนี้จะได้ ออกกล้องด้วยครับเชิญครับแนะนำตัวอีกครั้งก็ดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผม สมหมาย ชินนาคนะครับ จริงๆเป็นลูกศิษย์ของ ท่านอาจารย์สุชาว ตอนเรียนมัธยม นะ พอดีอาจารย์บอกว่าคุยอะไรนิดหนึ่งก็เลยมา บูชาครูก็แล้วกันครับ จริงๆผมอยู่ที่ผมไม่ใช่เป็นคนอุบลนะเป็นคนสุรินทร์นะครับแล้วก็ไม่ใช่คนอยู่กับน้ำนะแต่มาอยู่ที่นี่ประมาณ30 ปี นะครับแล้วก็ในฐานะที่อยู่ที่ นะม.อุบลหรือว่า ได้ จังหวัดอุบลโดยเฉพาะวารินชำราบเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณผมก็เลยได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับวารินด้วยนะครับก็คือประเด็นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่เราคุยกันวันนี้นะครับนะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของ การจัดการภัยพิบัตินะครับจริงๆผมมาปีอยู่ม.อุบลปี34นะครับ34แสดงว่าผมก็เจอกับภาวะ น้ำนะอย่างน้อยปี45ปี54และปี62นะครับนะแล้วที่ผมสนใจก็คือว่าผมทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับพื้นที่ชุ่มน้ำจริงๆมีหนังสือนะครับคือนักวิชาการเวลาอะไรต้องยกหนังสือมาอ้างนะไม่ได้ยกเมฆนะครับยกหนังสือมาอ้างนะครับนะผมทำวิจัยเกี่ยวกับพื้นที่ชุ่มน้ำก็คือพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณที่ รอยต่อระหว่างอุบลกับวารินนะครับซึ่งตรงนี้มันก็โยงกับประเด็นตรงนี้เหมือนกันว่าโอเคพื้นที่ชุ่มน้ำจริงๆแล้วนะครับมันก็คือพื้นที่แก้มลิงใช่ไหมเมื่อก่อนพื้นที่แก้มลิงนะครับแต่ตอนนี้พื้นที่ชุ่มน้ำมันกำลังหายไปนั้นแสดงว่าแก้มลิงมันเริ่มหดหายไปนะครับ ถ้าเราดูปริมาณน้ำบางทีมันอาจจะไม่มากเท่ากับปี21หรือทุกๆปีมันก็อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่พื้นที่รับน้ำเราน้อยลงไป นะครับนั้นในฐานะที่ผมเป็นนักวิทยาก็เป็นนักสังคมศาสตร์ผมมองว่าปรากฏการณ์นี้ มนุษย์ทำแน่ๆเลย ไม่โทษธรรมชาติหรอก นะครับผมไม่เคยโทษธรรมชาติธรรมชาติเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะนั้นในทางสังคมศาสตร์ผมมองว่าปรากฏการณ์เรื่องน้ำท่วมเนี่ย หรือน้ำแล้งหรือน้ำไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องของคนทำ จะทำรูปแบบไหนล่ะนะครับ นั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อกี้หลายๆท่านก็พูดแล้วผมจะไม่พูดในเรื่องของว่าที่มาที่ไปนะครับแต่อยากชี้ให้เห็นว่าสำหรับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำที่ผมศึกษาเนี่ยเมื่อก่อนนะครับ น้ำท่วมเป็นแค่ปรากฏการณ์นะครับเป็นปรากฏการณ์ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม ปัญหากับปรากฏการณ์ต้องแยกกันนะครับนะอย่างผมทำวิจัยในพื้นที่ที่กุดพวกกุดปลาขาว กุดเป่งนะกุดชาวบ้านแถวลับแลเรียกกุดบ้านใช่ไหม นะครับแล้วมีชุมชนหนึ่งนะ คือเวลาน้ำท่วมเขาเรียกน้ำออกแก่งใช่ไหมชอบมากเลยน้ำออกแก่งนี้เป็นไงครับ ปลามันมาเยอะนะครับ นะท่านอาจารย์เกษมบอกว่านั่งซิดใช่ไหมซิดผมเป็นคนเขมรนะครับพูดภาษาเขมรอยู่ที่สุรินทร์นะซิดเพิ่งได้ยินนะครับว่ามันคือการตกปลาป่ะฮะ จากในบ้านเนี่ยผม เห็นภาพชัดเจนเลยมันเป็นปรากฏการณ์แสดงว่ามันไม่ได้นานนะแต่มันนานมันกลายเป็นปัญหาเพราะมันอยู่เป็นเดือนอยู่กับเราเป็นเดือน ฉะนั้นเห็นว่าตอนที่น้ำท่วมนะในแถบนี้น้ำออกแก่งเนี่ย นะครับบางชุมชนชอบมากอย่างเช่นหาดสวนสุขเนี่ยเขาจะได้นะครับดินเพื่อมาทำอิฐ นะนั้นอิฐที่มาสร้างเมืองอุบลเนี่ยส่วนหนึ่งไปจากหาดสวนสุข นะครับคือพื้นที่ตรงนี้เองฉะนั้นจะเห็นว่าเราต้องมองให้เห็นว่าปรากฏการณ์กับปัญหาต้องแยกกันนะครับ นี้ว่ากลับมาถึงเรื่องการบริหารจัดการนะครับซึ่งเข้ากับเรื่อง ชื่อเรื่องของวันนี้เพราะว่าผมก็ยังสะดุ้งเวลาท่าน นพานพรพูดเมื่อเช้าว่า เวลาพูดให้พูดในสิ่งที่ผู้จัดอยากให้พูดนะอย่าพูดในสิ่งที่คุณเตรียมมา ใช่ไหมครับนะพูดนะฮะผมก็พยายามที่ดึงเข้ามาสู่ประเด็นก็คือว่าผมคิดว่ามันมีสองคำคือบริหารกับจัดการต้องแยกกันนะครับ นะ คำว่าบริหารก็คือการกำกับการอำนวยการใช่ไหม มันต้องดูแลตรงนี้ใช่ไหมแล้วจัดการคืออะไรจัดการคือปฏิบัติการใช่ไหมครับฉะนั้นผมคิดว่าเกี่ยวข้องเรื่องการบริหาร จัดการภัยพิบัติ นะครับนะผมใช้ว่าน้ำท่วมตรงนี้นะครับมันจะต้องเกี่ยวข้องอย่างน้อยเรื่องของน้ำนะเรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องของคน ใช่ไหมครับต้องแยกให้ออกนะครับนะฉะนั้นบริหารยังไง มันต้องมีฝ่ายที่กำกับดูแลนะจะเป็นเบ็ดเสร็จไม่เบ็ด ยังไงก็ว่ากันไปซึ่งผมคิดว่าข้อสรุป13ข้อที่อยู่ในเอกสารเนี่ยผมเห็นด้วยทั้งหมดแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าจะผลักดันยังไงนะครับอันนั้นประเด็นที่หนึ่ง นะ อันที่สองเรื่อง การมองผมในศัพท์วิชาการเขาเรียกต้องมองทั้งหลายท่านพูดแล้วนะภาพรวมนะก็คือทั้งระบบนะภาษาวิชาการเรียก holistic มองภาพรวมปรากฏการณ์ที่อุบลเนี่ยมันต้องโยงไปถึงที่ชัยภูมินะครับ ต่อให้เราขับเคลื่อนของอุบลนะเป็นหมื่นล้านแต่ถ้าเราไม่ขับเคลื่อนของชัยภูมิด้วยมันไม่มีทางครับ ฉะนั้นทำยังไงนะผมพยายามบอกว่านะ ศูนย์เนี่ย พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองเนี่ยนะครับอาจจะต้องปีที่สองอาจจะต้องขยับไปขึ้นบนด้วยไปจนถึงชัยภูมิด้วยนะต้องหาแนวร่วมเพราะไม่งั้นเราทำแบบนี้ก็คือไปเวิร์เราทำแค่ปลายน้ำแล้วเราต้องมองดูว่าต้นน้ำเป็นยังไงกลางน้ำเป็นยังไงด้วยนะครับอันนั้นคือผมอยากให้มองภาพรวมนะครับ แล้วก็ ประเด็นต่อมาก็คือว่า คือเวลามองเรื่องไทม์ไลน์ก็คือว่าช่วงเวลา ของการจัดการเนี่ยเราจะต้องมองว่าเอ๊ะก่อนน้ำมา ก่อนเกิดเนี่ยต้องจัดการยังไงใช่ไหมครับ ระหว่างที่เกิดน้ำอย่างที่คุณ ลูกศิษย์ผมนะฮะเรวุฒินะ จริงๆเขาก็กำลังเรียนหนังสืออยู่นะเป็นตัวแทนเหมือนกันนะยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเรวุฒิพูดถึง ก่อนเกิดน้ำมาระหว่างที่น้ำแล้วก็หลังนะฉะนั้นการบริหารจัดการต้องมีเรื่องของไทม์ไลน์นี้แยกให้ออกให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ฉะนั้นจะยังไงนะครับช่วงแรกนะครับ ก่อนนี้คงต้องเน้นเรื่องการป้องกันใช่ไหมครับ เน้นการป้องกัน นะครับจะขุดลอกคูคลองเรื่องต่าง นะครับหรือดูสำรวจที่ว่าจะมีส่วนไหนที่จะพักน้ำได้พักน้ำได้ประมาณปริมาณเท่าไหร่ กี่ล้านลูกบาศก์เมตรมีไหม ไอ้แก้มลิงที่เราพูดกันนะกุดต่างๆเนี่ยเคยสำรวจไหมว่ามันจะเก็บน้ำได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับถ้าเราไปดูแล้วเอาง่ายๆเอาใกล้ๆที่สุดนะอย่างกุดเป่งตอนนี้แทบมองไม่เห็นกุดฮะเพราะมันมีต้นไม้นะโดยเฉพาะต้นอะไรหัวลิงต้นอะไรต่างๆเต็มไปหมดแล้ว ถามว่าถ้าเราจะเอามาตรงนี้เป็นจุดพักน้ำด้วยเราต้องจัดการมันยังไง อันนี้ทางวิศวกรทางอะไรต้องเข้ามานะฮะ ผมยังไม่เห็นทางวิศวะอะไรต่างๆเท่าไหร่เข้ามานะครับอันนี้นั้นเราอาจจะต้องป้องกันตรงนี้นะครับแน่นอนมันช่วยบรรเทา แล้วช่วงต่อมาพอเกิด ในช่วงแล้วจะแก้ปัญหายังไงจะจัดการยังไงนะครับรูปแบบยังไงมันหลากหลาย บริบทของพื้นที่ภูมินิเวศต่างๆก็เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วหลังจากนั้น ก็คือช่วงหลังแล้วก็คือการเยียวยาใช่ไหมครับ นั้นเราอาจจะต้องมองเป็นแบบนะครับ นะแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะผมคิดว่า ข้อมูลหนึ่งที่คือเนื่องจากผมเป็นนักวิชาการส่วนใหญ่ผมก็จะพูดด้วยเอกสาร นะครับ ผมพลาดไปไม่ได้นะเพราะว่าทุกอย่างมันมัดผมหมดนะ นั้นเห็นว่าผมอยากให้มีเอกสารอย่างเล่มเล็กๆนะอย่างที่เราเคยทำนะอันเล่มนี้นะ ไม่ได้โฆษณานะครับตอนเมื่อปี 61นะครับเกิดเขื่อนแตกอยู่ที่ลาว เราหน่วยงานเล็กๆนะครับร่วมกันนักศึกษาเนี่ยทำเรื่องนะช่วยเหลือเพื่อนที่อยู่ลาวนะครับที่เกิดแตกที่เซเปียนเซน้ำน้อยที่ลาวนะครับ นะเราก็ คุยกันผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละจัดตั้งศูนย์ต่างๆเข้ามารวบรวมนะครับส่งนะแล้วประกาศนะรวบรวมนะของบริจาคของช่วยเหลือต่างๆนะครับไม่น่าเชื่อศูนย์เล็กๆเนี่ยนะ เกิดพลังมานะเยอะแยะมากมายนะครับมูลค่าของมากกว่า5ล้านบาท แล้วเราสรุปเป็นบทเรียนออกมานะครับนั้นสิ่งที่ผมอยากพูดก็คือว่า เรื่อง มีหลายท่านพูดเรื่องน้ำท่วมอุบลพูดมาไม่รู้กี่ นายกกี่คนแล้วนะ เขียนมันมาหน่อยสินะเป็นบทเรียนหรือเป็นเขาเรียกเป็น KM เนาะเป็น อะไร best practice ก็คือการเรียนรู้สำหรับคน หลังนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับมีคุณครูจากโรงเรียนวารินชำราบใช่ไหมครับท่านผอ.สมยุทธใช่ไหมครับ ด้ามทองใช่ไหมครับเรียนกับผมตั้งแต่เด็กๆนะครับฝากความคิดถึงไปด้วยนะครับนะผอ.อ้วนเนี่ยนะครับฉะนั้นจะเห็นว่า เราต้อง ต้องมีเอกสารมีอะไรต่างที่จะเผยแพร่ด้วยโรงเรียนจะจัดการยังไงนะเมื่อถึง เวลานั้นใช่ไหมครับชุมชนยังมีบทบาทยังไงบ้างนะครับภาคต่างๆนะครับนั้นการบริหารจัดการตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะออกมาเป็นเอกสารหรือที่สามารถนำไปเสนอหรือเผยแพร่ในสาธารณะให้รับรู้ได้นะเป็นแนวทางได้เป็นอย่างดีนะผมมองอย่างนั้นนะครับ โดยสรุปแล้วผมคิดว่าการจัดการ ภัยพิบัตินะครับอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยนะครับในมุมมองนักสังคมศาสตร์คือ มันจัดการอยู่3อย่างนะ ก็คือเรื่องของน้ำ เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของคน นะครับนั้นถ้าบริหารจัดการได้ ผมคิดว่ามันก็จะช่วยบรรเทาแล้วต้องมองให้มันเป็นระบบนะครับมองเป็นระบบแล้วที่สำคัญก็คือว่า บางครั้งเราต้องยอมรับว่า เราต้องอยู่กับน้ำ แต่อยู่กับน้ำยังไงถึงไม่ให้มันเป็นเดือดร้อนใช่ไหมครับเราต้องใช้น้ำเพียงว่าน้ำจัดการมันจะพอดี นะ ได้อย่างไรนะนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมว่าทุกฝ่ายต้องมองนะครับต้องร่วมกันนะครับอันนี้ก็คงประมาณนี้พอดีท่านอาจารย์สุชาวไม่ได้ให้เวลาผมเท่าไหร่นะเมื่อเช้าบอก10 นาทีนะครับ นะแต่ผมก็รู้ด้วยว่าผมไม่ควรพูดมากนะครับพูดแค่นี้นะครับถ้าพูดมากไปอาจเป็นการคว่ำไปนะครับครับก็คงต้องฟังทางผู้เชี่ยวชาญนะอาจารย์กนกวรรณเองก็อาจารย์ทำวิจัยเรื่องนี้โดยตรงนะครับด้วยครับคุณครูครับแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับรองศาสตราจารย์ สมหมาย ชินนาคครับท่านก็มอง โดยสรุปว่าควรจะมองภาพรวมนะครับการแก้ปัญหาน้ำของอุบลเราไม่มองเฉพาะอุบลที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขง นะครับไม่มองปลายน้ำก็ต้องใช้ศัพท์ที่กำลังฮิตปัจจุบันคือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับต้องไล่มาตั้งแต่ชัยภูมินั่นแหละมาจากโคราชด้วยแหละนะครับอันนี้เป็นมุมมองของ นักวิชาการจากม.อุบลก็ทำวิจัยเรื่องน้ำนะครับทาง ที่เราจะต้องอยู่กับน้ำนะครับก็เป็นมุมมองที่ ดีมากนะครับท่านต่อไปครับเป็น